โอเค สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี เอ็กซ์ Bomb กับผม อี เอ็กซ์ Bomb นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ใน mod Super Car นะครับทุกคน มาดูกันว่าใน mod นี้มีรถอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่อันดับหนึ่งเลยก็คือ Porsche นะครับ เป็น Porsche สีเหลืองนะครับตัวนี้ ตัว อ่ะนี่นะครับ Porsche Porsche สีเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนของ Lamborghini นะครับ สีแดงนะครับ เราจะวางไว้ข้างกันตรงนี้ นี่ครับ Lamborghini กระทิงดุของเรา แล้วก็ ตัวที่สามจะเป็น Aston Martin นะครับ ตรงนี้วางตรงนี้ อ่าโอเค Aston Martin นะครับ แล้วก็อันที่สี่ เป็น Forex Render นะครับตัวนี้ วางไป ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Tesla นะครับ ไม่ใช่ดิ Rolex Rolex สีเหลืองนะครับ แล้วก็ สี อ่า สี เขียวก็เป็น Tesla นะครับ เนี่ยรถ Tesla ต่อไปก็ Pugato นะครับ ตรงนี้ Pugato แล้วก็ Audi นะครับ นี่ครับ เราจะมาลองขับในส่วนของ Porsche ก่อนนะครับทุกคน Porsche ดูนะครับ ถือว่าแรงอยู่นะทุกคน ไปครับถือว่าแรงอยู่ทุกคนครับถือว่าแรงอยู่ สำหรับเจ้าตัวของ Porsche นะครับโอเค จอดก่อน จอดก่อน โอเค จอดก่อนจอดก่อน โอเค รถ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Lamborghini นะครับทุกคน ก็แรงก็แรงก็แรงถือว่าใช้ได้ สำหรับของเจ้าตัว Lamborghini โอเคครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวของ Aston ถือว่าการออกตัวเนี่ยก็แรงอยู่ทุกคน แต่อยู่ที่ว่ายังไงทุกคน ส่วนของการเข้าโค้งนะครับทุกคน โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Ferrari Thunder นะครับทุกคนมาดูกัน โอเคถือว่าแรงใช้ได้ทุกคนแม่งอย่างแรงอ่ะจังหวะนี้ ชนกันไหม มีการบีบแตรแล้วทุกค กดเมาส์อ่าคลิก เรียกว่าไงวะ คลิกขวานะครับค้างค้างไว้ทุกคน เป็นการนี่รถตัวนี้ โอเคต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ Tesla Super Truck นะครับ รุ่นเก่าๆเลย แต่ก็ ความทนทานนี่น่าจะขาดหัวใจนะทุกคน ดูสิ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ Rolex Super Cooper นะครับตัวนี้
เราก็จะขี่ไปตามพระอาทิตย์นะครับทุกคน ก็รถคันนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการขับขี่ทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ไปเลย
แต่โอเคเป็นการเข้า ถือว่า ต่อไปเป็นในส่วนของ Tesla Roadster ตัวนี้นะครับ โอ้สวยทุกคน สีชมพูสวยๆเฮ้ยแรงว่ะทุกคน นี่อย่างแรงอ่ะ นี่ไง มาแล้ว อืม เสียงแต่โอเคใช้ได้ ต่อไปเป็นในส่วนของ Lugato Hyperlon Hypersion นะครับทุกคน เป็นไงไปครับ การเข้าโค้งบีบแต่โอเคครับใช้ได้ ทะลุซุปเปอร์คาร์ โอเคลงจอด ต่อไปเป็นในส่วนของ โบโลโบโลโบโลคิตตี้ เบอร์ห้านะครับทุกคนโอเค โอ้ยยังสวย การเข้าโค้งบีบแต่ใช้ได้โอเค ต่อไปเป็นในส่วนของ เอ่อโฟลิส เบอร์ซ่า ตัวนี้ เปิดประทุนนะทุกคนรถคันนี้เปิดประทุน โอ้แรงนะทุกคนแรงนะ แต่โอเคใช้ได้ ต่อไปสุดท้ายแล้วนี่เป็นในส่วนของ Audi A-Star นะครับ เป็นสีสีฟ้านะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะพอใช้ได้ โอเคเสียงแต่ก็งั้นๆนะคนโอเคก็เหมือนเหมือนกันนะเนาะ เป็นหมดเกม สำหรับความคิดผมนะครับผมคิดว่า เอ่ ลัมโบกินี่นะครับ แรงอันดับหนึ่งรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ ออสตัน แล้วก็มาเฟอร์ลิกซ์ มาส่วนของเทสลา แล้วก็เป็นในส่วนของเปอร์เช่นะครับ โอเค ใครที่สนใจ mod ซุปเปอร์คาร์นะผมก็จะทิ้ง mod ไว้ใต้ description ด้านล่างด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปโหลดไปโหลดกันได้นะทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ